มาแล้วครับผมนะครับวันนี้ครับผมได้อยู่กับ Stardew รายวันนะครับผม ไม่ทำไมเสียงมันชอบรีเองอ่ะผมว่ามันเสียงมันเบาๆ อุ้ย วันนี้ดวงดีครับผมโอเค ผมไม่ตัวอีกแล้วโอเคสวัสดีค่ะ นี่น่ารักเลยรักนะเธอ ดังอันนี้ก็ดังไป ไป วันนี้มีเทศกาลไข่ด้วยนะ ไม่กอดไอ้ตรงนี้ก็โตเหมือนกัน นี่เรามีนี่ว่ะคนดีเลยเมื่อวานลงได้มา เก็บไว้ผ้าเขียนตรงไหนฟะ จำไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วไป ดูสิ เฮ้ย ริเดียมมาสุดยอดเลย เมื่อวานลงมาได้70ชิ้นเนี่ยไอเศษอะ เยอะจัดจัด โอเคไป ยังไม่ได้กับวายอะนานจังเลยวะ ไป คุยกับแต่ลงมามันไปลงมามันไม่ได้ไอ้นี่เลยอะ ไอ้ที่รูปหลังอะ เราจะเฮ้ยผมมีสตาร์ทพูดก่อนว่ามันโตหรือยัง ในเทศกาลไข่จริงๆเราไม่ต้องไปร่วมก็ได้นะเพราะเราร่วมตั้งแต่เด็กแล้วอะ ไม่ใช่ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะปีนี้เราก็ไม่ต้องไปร่วมก็ได้นะ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการลงเหมืองของเรา เพราะปีนี้มันก็ไม่น่ามีอะไรเหมือนเดิมอะดูแล้วเนาะ งั้นไปลงเหมืองดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวลงมาลง100ชั้นแล้วนี่หว่า ถ้าปลดล็อกก็เด็ก เอาละละ หรือจะไม่ลงดีวะ หรือจะลงลงไม่ลงลงไม่ลง ลงเหมืองเอา อันนี้ดีกว่า เครื่องมือรูปหลังครับ แย่ไป มุ่งหน้าสู่เหมือง เอาอาหารไปก็คือ แคคตัสโอเค2 อัน ไป โอเคแล้วคาระเบิด เดี๋ยวอ๋ออยู่ที่อันแค่ตีกันข่าว โอเค40 ก้อนระเบิด40 ก้อน ไม่ถึงทองไม่พอไม่เป็นไรแค่30 ก้อนก็เยอะพอละ ผมอยากได้กาแฟวิ่งเร็วอะสิประเด็น จริงๆมันปลูกกาแฟได้นี่ว่า แบตเตอรี่ขาดอีกอันนึง เอ๊ะหรือขาดอีก10 อันวะ ถ้าผมปลูกอ่ะ ถ้าหมูมาไหมวันนี้ดูสิ ไม่มาด้วยผมไปลงเหมืองดีกว่าเพราะเมื่อวานลงเหมืองอ่ะได้แบตเตอรี่มาต้องหลายอัน ใช่ เอาไป พอแพมนี่พอแพมมาแล้วไป โอเค พร้อมหมดพร้อมไม่เดี๋ยวเก็บรับทำไมน่ะ มาโอ้ ไปเดี๋ยวผมเก็บเคียวได้ดีกว่าเพราะว่าเคียว เราไม่น่าได้ใช้อ่ะ เก็บไว้ไหนดีวะ เก็บไว้นั่นแหละไป ประกาศ เร็วไป เดี๋ยว น่าไปชวนพ่อแพมคุยเลย ไป แย่ ลุยกันต่อเนี่ย สุภาพจังเลยอ่ะ ตังค์ไม่ค่อยมีด้วย ช่วงนี้เลยขาดเพียง อะไร เราจะสู้ต่อไป อย่างไม่หยุดถอย กินไม่ใช่กินเก็บ แต่วันนี้ดวงไม่ดีอ่ะดวงแต่ดวงทองก็โอเคนะ กินอาหารเพิ่มดวงไปอันนึง โชคหนึ่ง ผมไม่ได้เก็บไอ้ขากระต่ายทั้งตัวเลย ว่ะไปเลยลุย โอ้ยไม่ได้ไม่ทันกลับ โอ้ยกลับมาทุกคน ไม่ทันว่ะ ทันไหมเนี่ย นอนทันอยู่เว้ย โอเค ยี่ ว่ากดผิด <laughs> ไปกดอัพผิดเลย โอเค ต่อเนื่อง เฮ้ มาไว้เขตเฮรี่ครับผม เดี๋ยวนะเสียงมันโอเคเสียงมันนั่นแล้วโอเคแล้ว อันนี้มีอาหารอะไรเอ่ย นี่ไง ไออาหารตกปลาที่เราต้องการอ่ะ อันนี้จะลงเหมืองมาทุกคน นี่ไง โมเตโต พ่อมดเดี๋ยวของเต็ม เออ เก็บให้หมด ไม่เดี๋ยวเริ่มถ่ายรูป โอ้ โอเคไป นี่แต่ว่าเราก็ได้ไออีเดียมมาเยอะเหมือนกันแล้วนะ แหวนเก็บไว้ก่อน ผมน่าจะเล่นแหวนคีว่ะเพราะว่าคีมันต่ำมากเลย ว้า สวัสดี นี่โชว์เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่เต็ม เฮ้ย เสียงมันดังไปวะนะผมว่าดังไปว่ะ เพราะว่าเวลาปรับมันชอบรีเดี๋ยวผมต้องอ๋อเพราะว่าผมเล่นในตัวนี้เล่นใน mod ไง มันเลยแบบ reset ตลอดเวลาต้องมาปรับในตัวเกมหลักเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะทุกคนทนหน่อย ไม่ทนหน่อยทนไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมแก้ให้ โอเคเสร็จแล้ว เก็บ ให้หมดเฮ้ยอีเดียมได้แล้ว อีเดียม5อันใช่ไหม hardwood 200และ แบตเตอรี่ ผมจำว่าน่า10อันปะถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้มันเกิดเฮลี่เดี๋ยวเอาของขวัญให้เฮลี่ดีไหมนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหัวใจโซเฟียลด เดี๋ยวโซเฟียงอนเรา ไป วันนี้ stardew น่าจะโตไม่ใช่ stardew สตาร์พุทน่าจะโตอ่ะบรัก ไปเดี๋ยวไม่ได้เอาเคียวมาไม่ได้ตัดหญ้าไว้หน่อย ยังไม่โตอีกเหรอ มานะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปคราฟไอ้นี่ดีกว่า ครับ ไอ้ที่เก็บฟางข้าวเพิ่มดีกว่า หรือผมขยับอันนี้มาอีกทีวะทุกคน ผมอยากขยับมากๆเลยขยับนิดนึง อะไรอ่ะ ยุ้งฉางมันใช้อะไรบ้างนะผมลืมผมใช้ หินแล้วก็อันนี้นี่แล้วก็ copper โอเคไป น่าใช้3อย่างนี้แหละ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวหญ้าเนี่ย คลื่เรือ โอ้ย Discord เด้งแล้ว เดี๋ยว ไปเดี๋ยว ลีนัทไอ้วันนี้มันลีอะไรนะนี่ว่าเดี๋ยวเอาของมาให้ลีนัทดีกว่า เฮ้ยเตียงใหม่ เอาคลิปเลย สวัสดีผมจะมาสร้างยุ้งฉางอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยยุ้งฉาง อ่ะฟังนี้แหละ โอเค สวัสดี เดี๋ยวเดินติด ติด สวัสดีเดมเทส เดี๋ยวมีคนโทรศัพท์มาหรอ อ๋อไม่ใช่แจ้งเตือนสตรีมยูทูบ พี่อยากตีมันเอง ไป ละ ลีนัท เฮ้ยผมกลับไปเอาของให้ทุกคนในเมืองเราเลย เพราะว่าเมื่อวานเราเหมืองมาแล้ววันนี้ก็เป็นแบบวันพักผ่อนไป เดินแบบง่อยง่อยโง่ไป <laughs> โง่เฮ้ย ไอ้นี่นี่ว่าวิลลี่ชอบเพชรนี่ใช่ปะ แล้วก็เอาเพชรให้วิลลี่สิ จะได้เพิ่มเยอะๆหน่อยเพชรอ่ะเอ้ยหัวใจอ่ะ มีส้มไหมครับ ไม่มีอ๋อ แต่เนี่ยพวกจะบอกว่าสงสัย <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ปลูกต้นไม้ใหญ่นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอปลูกให้ข้างๆตรงนี้ข้างๆฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวมันขยายได้ผมจะไปปลูกตรงนั้นแล้วจัดสวนให้สวยๆเลยนี่ปลูกแถวนี้แถวนี้แถวนี้ ผมก็เลยงั้นเดี๋ยวค่อยปลูกตอนนั้นกันจะได้ไม่ต้อง ย้ายเดี๋ยวติดไหมวะน่ะไม่ต้องย้ายไปปลูกมาใหม่ไง แล้วค่อยๆทำมาทีละอย่างสองอย่าง ฝากก่อนแล้วก็เอานี่ไปให้จอร์จ เลยนะครับ เดมิเทียส และก็ ใครวะ ดีเซนได้แล้วนี่ แอนดี้ชอบปลานี่ เอ้ยผมไปตกปลาดีกว่าวันนี้ตกปลาไอ้บัตเตอร์ เพราะว่าต้องให้แอนดี้กับ กัสชอบอะไรอ่ะ กัสชอบส้มแต่ผมไม่มีส้มให้กัสอ่ะสิ น้ำผึ้งแล้วกันเอ้ยน้ำผึ้งแล้วกันนะกัส น้ำผึ้งไปก่อน แล้วก็เชนชอบพริกโอเคครับพริกอยู่พริกกันมาไปนึงนะ โซเฟียทำอะไรเธอ พริกในบ้านแล้วก็ ปีแอร์ชอบอะไรเอ่ยโอ้ของแพงด้วยปีแอร์ ปีแอร์คือดอกไม้ แล้วก็ เอสโอเคเอาทิวไปให้นี่ด้วย เฮ้ย ผม ต้องเอา เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ใครนะอ๋อพีแอร์ ดอกไม้ไปให้พีแอร์ แล้วก็ให้เคนด้วยโอเคสองงานแล้วก็ ไข่ไปให้โคบัสกับ เดี๋ยว ไข่ในสองมีวะ เนยสองไม่ค่อยออกไข่เลย เพราะผมมีตัวเดียวแล้วแหละมั้งมันเลยไม่ค่อยออก ใช่ไหมมีนี่ไงโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาทำไมนะ ออกมาแล้วก็ออกมาเลยสิ อี เก็บ ไม่ใช่ไม่เก็บเก็บอันนี้เก็บของนี้ เก็บโอเค ไปหาแอนดี้แอนดี้ชอบปลานี่เอาปลานี่ไปให้แอนดี้นะ ดูว่าตัด hardwood เอ้ยเดี๋ยวผมเอา hardwood ไปปลูกแล้วดีกว่าไหนก็มาแล้ว เอา hardwood เอากล่องมากล่องนึง แล้วก็ hardwood มาทั้งหมดเลยมาไป พร้อมๆนะพร้อมๆนะ ฉันพร้อมนะพี่ชายไป นี่ไงโอเค หาเชน วิลลี่ คนแคะ เชนอยู่บ้านไหมเอ่ย เชนอยู่บ้านโอเค เฮ้ยวันนี้ป้าหมูมาผมขอไปดูแบตเตอรี่ก่อนว่าป้าหมูมีขายไหมนะวันนี้ ไม่กิน นี่ โอเค8แล้ว เข้าบ้านนี้ได้ยังเลยผมอยากเอาไก่สีฟ้าน่ะ มันถูกล็อกงะ ลองดูเข้ามาดิเผื่อมี cutscene เฮ้ย cutscene เชนรัวๆเลยเว้ย นี่ไง cutscene เชน เท่ากับว่าผมสามารถซื้อไก่สีฟ้าได้แล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่เลย โอ้ย มันถูกล็อกเอ้า แล้วผมจะซื้อไก่สีฟ้าได้ยังไงอะ หรือว่ามันสุ่มวะเพราะถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนอะมันสุ่มเว้ย แต่ว่า เหมือนผมได้อ่านของใครมาแล้วอย่างมันบอกว่า ถ้าเข้า cutscene เชน8 ดาว 6 ดาวแหละ ก็จะเจอนะ ป้าหมูเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันตอนกลับ ไม่ทันแล้วเดินเลยแล้ว เอลเลียสชอบอะไรบ้างอะเอลเลียสอะ เอ้ยอันนี้มีโอ้โหไม่ได้เอามา เดี๋ยวค่อยเอามาให้แล้วกันนะ ถ้าว่าเอเลียสวันนี้ไม่เอาของมาให้ วิลลี่อยู่บ้านโอเคเอเลียสก็ข้ามเลยเดี๋ยวเข้าไปคุยเดี๋ยวพอเอเลียสอะ วิลลี่ผมเอาของมาให้คุณนะนี่แน่ ได้แล้วไป แน่นอน แน่นอน5ก้อนใช้แค่5ก้อนเองนี่เฮ้ย ผมขาดอีกก้อนเดียวเท่านั้นคน ผมจะได้ไปเกาะขิงแล้วว่ะ มันไม่ใช่เกาะขิงมันชื่อเกาะอะไรผมจำไม่ได้ไม่นะ อาเรียส ไป เชนเดี๋ยวมันไม่มี quest ตรงนี้เลยเหรอ แล้วเคนอยู่ไหนอะ ไปหาเนี่ยก่อนกันกันเทอร์ก่อนแล้วกัน ไม่มี quest อีกแล้วผมอยากรับ quest จังเลย อยากเคลียร์ให้เสร็จจะได้ทำ 100% completely ว่ะ โคตรเท่เลย โคตรเท่เลยครับผม นี่ไหนกี่ชิ้นวะเนี่ย ปึ๊บ โอเค แซมยา กัดเราหากัด กัดชอบอะไรนี่ไงแอนดี้ เฮ้ย9แล้วแอนดี้9แล้ว สวัสดี จอร์ดเอ้ยกัด โอ้ย ผมขอดูหนึ่งว่ากัดชอบอะไรเพื่อความชัวร์เผื่อมีของที่ชอบมากกว่านี้ โอ้กัดก็ชอบ diamond เหมือนกันเอา diamond มาให้ก็ได้นี่ถ้างั้นเอา diamond มาให้นะ จะได้เพิ่มเร็วๆเดี๋ยวรอเอาของ diamond พร้อมคนอื่นพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ต้องการกะหรี่ เซบาสเตียนไม่เอาเทียน ให้วินเซนต์เอ้ยลืมมาของให้วินเซนต์อเล็กก็เอาน้ำผึ้งไปอเล็กมันไม่มีของที่แบบมันของอเล็กมันหายากอะโอเค10แล้ว อเล็กนะเพิ่งไปอเล็กมากินอาหารคีนอะไรมาไม่รู้ ทำไม่เป็นเว้ย <laughs> ผมต้องเอาของไปให้เซบาสเตียนด้วยนะเอ้ยนี่ เคน เฮียเคน เฮ้ยวินเซนต์10แล้วโอเค ไป เลเตอร์ชอบอะไรนะชอบแร่ สีขาวๆเมื่อกี้ไปให้ของกันเทอร์แล้วก็ลืมเลยลืมไว้เอาของให้ วินเซนต์ไม่ใช่วินเซนต์เวกเตอร์ วินเซนต์อย่างเดียวเลย ไม่ใช่นี้ นี่เอ้ยนี่ไข่เดินเผาตรงนี้ก็มี ทำไมเราไม่เอามาให้นะ เฮ้ยแล้ว โอลิเวียชอบอะไรวะ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาตกปลาเลยดีกว่า อันนี้เวกเตอร์ ดีใจที่ชอบนะ สวัสดีโอลิเวีย โอลิเวียชอบอะไรวะน้ำผึ้งแล้วกันนะ ไป แล้วก็เหลือ เฮ้ย ลืมเอาไว้โคบัสขอโทษที่ลืมนายนะ ฉันเอามาให้นายแล้วโคบัส นี่ โคบัสนี่ของนายแต่ไม่ลืมนายหรอก ฉันแค่ วิ่งเพลินไปหน่อยนะ โอเคไปไม่มีอะไรเดี๋ยวซื้อสตาร์อันนี้ดีกว่าสตาร์ดอก มา ซื้อเลยเงินเหลือแล้วมีแค่60,000กว่า เดี๋ยวผมมาดูดีกว่าบ้านกี่บาทผมอยากมีลูกอ่ะ เดี๋ยวรับลูกมาเลี้ยง เฮ้ย ไปที่ไหนดีไม่ใช่ไปที่ไหนดีต้องไปเอาของมาให้นี่ คนเมือง แล้วก็ไปตกปลาที่นู่น แต่คนเหมืองเฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปดีกว่าคนเหมือง เฮ้ยอยู่นอกบ้านพอดีเลยเราที่เกียจเข้าบ้าน DNF ยังไม่10หรอเนี่ย ยังไม่10เลย โอ้ย เอาไป เดี๋ยวไม่ได้ยังไม่ถึงอีกหรอกพวกเองอะ เพื่อ ไปปลูกผักไอ้ไม่ใช่ปลูกผักไปไอ้นี่ดีกว่าทำฟาร์มเมเปิล เหตุผลที่ผมทำฟาร์มเมเปิลเพราะว่าผมขี้เกียจมาเก็บผักครับผมถ้าปลูกผักก็ปลูกได้แต่ขี้เกียจเก็บ <laughs> สั้นๆง่ายๆเลยขี้เกียจ คือแล้วเมื่อไหร่จูเดโมจะโตทีเนี่ยไม่ใช่จูเดโมสิเขาเรียกอะไรสตาร์ดอกสตาร์พุทเรียกสลับกันนั่นแหละ เพราะถ้าสตาร์ดอกโตผมก็จะไม่ต้องเก็บ ไอ้นั่นเองแหละผมจะให้จูเดโมเก็บเอง ทุกครั้งที่ฝนไม่ตก เดี๋ยวเรานั่ง ไปนี่กันเลยว่ะ มังแร่ใช่มังแร่ นี่แร่นี่ ไม่ไอ้แต่ระเบิดนี่ก็ใช้ได้นะลูกพัน แต่มันแพงเกินไปลูกพันโอ้ โคตรแพงเลย เมือง ไป โอเคปลูกต้นไม้แถวนี้ ตั้งไว้แล้วก็ปลูกไปนี่ ไป เฮ้ยเดี๋ยวอะไรมันโตวะน่ะยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> มาไหนเนี่ย ไป เแล้วก็ มันตัดมาได้ตัดได้ดิผมขอตัดไปเลยนะ เดี๋ยวแล้วมันตัดไม่ได้เลย เดี๋ยวมันตัดไม่ได้ โอ้ย ไว แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 8อัน โอเคปลูก โอเคเรียบร้อย ไง ก็ใช้ได้อยู่นะไปตกปลา เฮ้ยเราถอดทุนออกได้ป่าวะเพราะปลาตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเป็นไงล่ะตกปลาแล้วเก่งขิงเลย ตกนี่มันไปต่อได้ไหมหลังเนี้ยมันอัปเดตได้ยังเลย โอเคพอแล้วกลับบ้านดึกแล้วไป เดี๋ยว พรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้เราเอาของชาวเมืองแล้วก็ ผมจะเช็คว่าผมขาดของบริจาคอีกกี่ชิ้นนะ เพราะว่ามันใกล้ครบแล้วล่ะได้ดูว่าผมต้องหาชิ้นไหน เป็นพิเศษหรือเปล่า แต่เราขุดไอ้นี่หนอนบ่อยนะแต่เราก็ไม่เจอเลย น่าเศร้ามากเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะทำไมเราไม่เอาของมาให้เอเลียสเลยวะ เวลามีว่างมี ทั้งวัน โอเคติดแล้วไป ไปไป เก็บ เก็บ ไป เดี๋ยว ลืมดูเวลาน้องก่อนน้องก่อน น้องก่อน เฮลี่คนนี้มันเกิดโอลิเวียนี่เดี๋ยวผมไปซื้อนี่ให้โอลิเวียดีกว่าซื้อไวน์ที่ โซเฟียที่บ้านโซเฟีย แต่จริงๆเราหมักไวน์เองก็ได้นะเพราะว่าเรามีผลไม้เยอะแล้วนี่ แล้วเอาสตรอเบอรี่มาหมักเป็นไวน์สตรอเบอรี่ก็ได้นะ เชื่อว่าไปแล้วนะเอ้ยผมต้อง ตัด part นี้ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าไม่ใช่เลยเพราะมันจบแล้ว เพราะงั้นครับผมตัด part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกด LIKE กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า มาตานี